โรเซ่ blackpink ก่อนหน้านี้ไม่เคย คือกลุ่ม blackpink เนี่ยไม่เคยทำให้คนไทยผิดหวัง
ค่ะ
อันดับแรกก่อนเลยลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์
โอ้ใช่ โอ้โฮ ทะลุทะลวงเลย ดังมาก
จากลูกสาวแห่งชาติลิซ่า
ค่ะ
นะคะพอ blackpink เนี่ยกลับมาสองวัน เอาละเรื่องเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ยเรายกไว้ เอาไว้เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันในการต่อไป แต่ว่าวันแรกเขาเปิด วันที่สองเขาก็ไม่เปิด ซึ่งก็เป็นการสร้างความสมดุลนะคะทีนี้พอหลังจาก blackpink เสร็จไปเรียบร้อย คุณโรเซ่เนี่ยซึ่งก็เป็นคนที่เก๋ไก๋มากดังมากนะแล้วก็เป็นนักเรียนนอกด้วย
อา ค่ะ
คุณโรเซ่เนี่ยแกก็ให้ผู้จัดการเนี่ยไปตะเวนหาซื้อ มะม่วงน้ำปลาหวาน แกก็ไปรู้จักยี่ห้อนี้จากไหนก็ไม่รู้ล่ะ ก็เป็นมะม่วงน้ำปลาหวานสูตรคุณแม่หกสิบปี แกก็ชอบมาก แกก็มาถ่ายเนี่ยบอกโอ้โหของโปรด
<chuckles> ลง Story
ฉับพลันทันใดเจ้าของจำได้ว่าไอ้นี่เป็นของฉันนี่
ค่ะ
ก็ร้านแตก
อา
ร้านแตกไปเลยค่ะ อันนี้ความเดิมนะคะ คือจากจากลูกชิ้นยืนกินแล้วมาเป็นมะม่วงน้ำปลาหวาน
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพี่ชอบซื้อน้ำปลาหวานของพี่เอกกี้ดีเจเอกกี้
อืม เดี๋ยวเจกิ
คือเราเห็นแกทำแกกวนเราชอบเออเราก็ซื้อมาติดตู้ไว้อะเนาะของพี่เอกกี้ อันนี้ก็อร่อย นี่ก็เป็นเจ้าอร่อย คือบ้านเรามีฝีมืออะในการทำมะม่วงน้ำปลาหวาน อันนี้เป็นฝีมือของไทยเคล็ดลับของเรา
ค่ะ อา
เท่านั้นไม่พอ เท่านั้นไม่พอค่ะ ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ย มีคนไปเห็นคุณลิซ่า คุณลิซ่าก่อนหน้านี้มาเยี่ยมบ้าน พาพี่น้องไปทานข้าวไปทานร้านหมูกระทะที่ซอยลาดพร้าว หมูกระทะร้านเนี่ยเดิมทีก็เข้าคิวอยู่แล้ว
โอ้โฮ ค่ะ ใช่
ร้านแตกไปเลยค่ะ หมูกระทะร้านนี้
ใช่
คราวนี้ไปเหลาเหลา ซึ่งเดิมทีเหลาเหลาเนี่ยเป็นร้านอาหารข้าวต้มในตำนานคนกลางคืน
นี่
ซึ่งยืนหยัดยืนยงมาเป็นเวลายาวนาน ซึ่งก็ร้านแตกอยู่แล้ว นี่อันนี้รู้จักกันดี
ตอนนี้
รู้จักกันดี
เออ
คือกินตั้งแต่สาวยันแก่อะเออ ก็ยังไม่เลิก แล้วก็กินข้างถนนเลยนะ ปรากฏว่าคุณลิซ่าเห็นไหมเห็นไหมขายาวๆนั่นน่ะ
นี่ที่ใส่เสื้อฮู้ดใส่หมวก
ใช
เอ่อ
คุณลิซ่าเนี่ย ร้านเหลาๆมันต้องใกล้ใกล้สนามอ่ะ มันก็ใกล้เหมือนกันเนาะ
อา ก็จาก จากสนามศุภไปอารีย์ก็ไม่ไกลมากค่ะพอได้ไปได้อยู่
เนาะเนาะนิดหน่อยเนาะ แกแวะมาเหลาๆทานข้าวต้มค่ะ ปรากฏว่าคนที่นั่นตื่นเต้นมาก ไปดูคลิปนี้ก่อนค่ะ นี่จะเป็นขาออก ขาออก
ค่ะทานเสร็จแล้วอา
อ่าทานเสร็จแล้ว ออกมาแล้ว อ่า เพราะฉันเห็นข้างหลัง ฉันเห็นเจ้าของร้านเดินตามมาข้างหลัง อ่า น่าจะเป็นขาออกแล้วไปเจอ
โอ้โฮ นี่
ไปเจอเอาเอาแฟนๆไงแฟนก็คงจะมาแวะกินด้วยแหละเออเพราะมันใกล้ไงเออมากินเหลาเหลาคือเหลาเหลาเนี่ยเป็นแฟนของคนกลางคืน
ตา บังเออๆ ใช่ โอ้โฮ ค่ะ
เออเขาปรากฏว่าคุณลิซ่ามากิน blackpink ล่าสุด TikTok ที่มีชื่อว่า แอท เอ็ม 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 แอท แฟมแบมเนี่ยได้โพสต์คลิปคุณลิซ่าเขาบอกว่าบังเอิญมากินข้าวต้มร้านเดียวกันฟินแล้วณจุดนี้แต้มบุญเธอหมดแล้วจ้ะ นะคะคลิปนี้เนี่ยนะคะจะเห็นว่าลิซ่าเดินผ่านแล้วก็ขอบอกได้เลยว่าร้านนี้แตกแล้วก็ต้องแตกอีกค่ะแต่ว่าจะเห็นได้ว่าพี่พี่ที่พี่ผู้จัดการที่ตามเขาจะบอกว่ากฎหมายกฎหมาย
อืม ไม่ให้ถ่าย
ห้ามถ่ายห้ามถ่ายไม่ให้ถ่ายไม่ให้ถ่ายกฎหมายกฎหมายห้ามถ่ายเขาก็ไม่ให้ถ่ายก็จะมันถึงในกล้องตกไป
ใช
รอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่ โอ้แต่เห็นแค่นี้ก็ทุกคนก็ฟินมีความสุข
ใช่ อ่า ใช่
นี่เต็มเลยคอมเมนต์
ใช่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  อ่า
อยากเจอบ้างค่ะ แป๊บเดียวก็ยังด
เอ่อเป็นกฎของบริษัทถ้าไม่ทำงานอยู่กองถ่ายเท่าไหร่ก็ถ่ายไปแต่ถ้านอกเวลาทำงานแล้วเนี่ยเพื่อความปลอดภัยความเป็นส่วนตัว
ี อืม
เอ่อแล้วเราต้องเอ่อเขาก็จะมีคนบอกว่าอย่าเห็นปุ๊บยกกล้องปั๊บอืม
ปกติร้านนี้คนเยอะอยู่แล้ว
อย่าเออเออใช่ ใช่มาถ่ายพี่ปองมาถ่ายพี่ปองเอาละค่ะเรื่องราวดีๆจากท็อปทีวีมีให้กันเสมอนะคะไปติดตามเรื่องราวดีๆวันนี้กับพี่ใหญ่ค่ะ
<chuckles> ค่ะ